สวัสดีครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เยอะๆบ้านนี้ แต่ว่าเราต้องเลือกถ่ายนะครับ เพราะว่าเราจำเพาะเจาะจงโครงการนี้ว่าจะต้องเป็น ชาติพันธุ์ ยกรุ่น <laughs> ผมเริ่มได้สำเนียง แล้วจริง ๆ แล้วเขาก็อยู่รวมๆกันเนาะ ต้องมีไกด์ มาพาเราไป ถึงจะรู้ว่าใครเป็นยักษ์รุ่น หรือใครเป็น ไทยโคราช คือผมเป็นช่างภาพจิตอาสาครับ
ครับครับ
ผมเดินทางถ่ายภาพผู้สูงอายุ
ครับ
ครึ่งประเทศ
ครับ
นะครับ ทีนี้พอดีผมทำเป็นโครงการ
ครับ
ถ่ายภาพผู้สูงอายุแล้วก็แจกภาพฟรีก็คือผมจะเอาไปปริ้นแล้วก็
อืม
ใส่กรอบมาให้สวยๆเลยหลังปีใหม่ผู้สูงอายุที่เป็นยะกุนนะครับ
ครับครับ อย่าพูดเหรอดอ
ยะกุนนะ
เออ <laughs> อย่าพูด
<laughs> ใช่ถ่ายเนาะเนาะตาเนาะ
ครับครับ
ผู้ช่วยเพื่อนเสนอชื่อคุณตาไว้
เออ
ผมก็เลยมาถ่ายให้เนาะ
เออ
มองกล้องผมนะครับคุณตา มองไว้นะจะกรุ่งหน่อยครับจะกรุ่ง นั่นแหละ <laughs> นั่นเลย
อืม
นี่รอไหม
<laughs> รอครับ <laughs> ไม่ลดออกเถาแล้ว
โอ้ยก็รอแบบเท่าๆนั่นแหละ
<laughs> ไปช่วยไปช่วย
แปลว่าอะไรครับ
เถาแล้วไปช่วย
ประช่วยคือแก่แล้ว
ครับ <laughs>
จะกรุ่งหน่อยครับจะกรุ่งหน่อย <laughs> ชอบไหมครับ
ครับ
อันนี้ให้ฟรีเลย
ของปิ้งติปิ้ง